ไหนจะพาผู้ชายมาให้จะให้น้องมีผัวแน่เลย และเนี่ยวุ่นวายเหลือเกินเนี่ยและอีกอย่างนะฉันน่ะไม่ชอบเหลือเกินบ้านก็กระท่อมกระต๊อกกระต๊อกเนี่ยแล้วอยู่กันแค่เนี้ยดูสิที่พาใครมาเนี่ยมาอีกสองคนอีกแล้วแม่เดี๋ยวจะมากินข้าวบ้านเราอีกมั้งไม่ได้ละต้องไม่ให้มันมาละไล่แม่งออกไปให้หมดเลยอ้าวนี่ที่นี่ไม่ต้อนรับหรอกน้ำไม่ไหลไฟดับข้าวดิบไป
เออ
เฮ้ยมาต้องพานี่ก็ไม่รู้
ยังไม่ได้พูด
ยกขโยงเข้าไปหมู่บ้านแล้วมั้ง
แต่ทำท่าจะมีเรื่องแล้ว
อยู่กันแค่นี้ก็ ให้หมาบ้านกินอยู่แล้ว
คือ
วุ่นวาย
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ
อ่ะไอชิปเนี่ยมึงพูดไม่รู้เรื่องยังไงฮะ
น้ำสักขันหนึ่งก็ยังดี
อ้าวก็บ้านนี้ไม่มีเนี่ยเขาไม่ต้อนรับนะน้ำไม่ไหลไฟดับข้าวดิบโน่นไป โน่นไปขอข้างบ้านมันไป
มีข้างบ้านเลยไม่เห็นเลย
ตาย
ไม่เห็นมีค่ะคุยกับผมดีๆนะฮะ
ไอ้ชิบหายนี่มันจะตบหน้าฉันเลยก็บอกว่าบ้านหลังนี้เขาไม่ต้อนรับนะน้ำไม่ไหลไฟดับข้าวดิบไป นี่พูดไม่รู้เรื่องนี่พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องก็แล้วมั้ง
โอ้โห แล้วกูพูดกับเขาไม่ดีตรงไหนเนี่ย
บ้าบอ กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีหวยก็ไม่
เป็นไงเพื่อนยังไม่เข้าไปในบ้านอีก
เงาที่เนี่ยกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยด่ากูยังลูก
อ้าว เดี๋ยว
น่าเบื่อ
เฮ้ย
ใจเย็นๆเพื่อน
ไปดูที่เนี่ยไปไหน
เดี๋ยว จะกินน้ำใช่ไหม
ไอมาคนเดียวก็พอแล้วเอามาสองคนอีก
ขอโทษนะครับคุณ
แหม
รบกวนข
อย่างนี้ตายเลยข้าวของกู
อน้ำดื่ม
ต้องไปวิ่งไปซื้ออีกเอากระบอกมัน
สักขัน ขอน้ำดื่มสักขันหนึ่งได้หรือเปล่าครับ
เฮ้ย
ตอนแหลจับได้เลยงี้
อะไร
ใครเอาหนามกล้วยมาขวางไว้ตรงนี้เนี่ย สะดุดหนามกล้วยล้มซะแล้ว
หนามกล้วยกล้วยบ้านพ่อมีหนาม
หนามกล้วย หนามกล้วยกูไม่เคยเห็นกล้วยมีหนาม
มีได้อย่าง
พันใหม่พันใหม่
เชิญเข้าบ้านได้เลยนะคะตอนนี้บ้านอะน้ำไหลจกจกน้ำไหลจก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 
เฮ้ย
อะไรเล่า
มึงไปหยุดกับหนามกล้วยเลยไป ไป นะน้ำไหลจอกๆนะฮะน้ำไหล
น้ำไหล ไหลไม่หยุดเลยเหรอ
เออ
ไหลไม่หยุดเลยตรงเนี้ย
สนใจให้ผมอุดก๊อกให้
เฮ้ย
ไม่ต้อง
หน่วยอุดอีกแล้วมึงเนี่ย
กูตลอดไปซอก
นี่ แกบอกมานะ แกพาผู้ชายเนี่ย ให้มาเป็นผัวฉันหรอก
เฮ้ยจะตีหน้าแตก
อะไรอ่ะ
เพื่อนมาพักที่บ้านเดี๋ยวเช้าก็ไปแล้ว
เอาเพื่อนแล้วเป็นผัวไม่ได้
หยุดความคิดเลยนี่มึงดูสิ
อะไรอ่ะ
ขอโทษนะ
นี่หรอ
เนี่ยน้องสาวที่เล่าให้ฟังเนี่ยจันแรม
เอาแล้วน้องสาวเพื่อนเหรอ
กิริยามารยาทไม่ดีก็อย่าไปถือสามันนะเพื่อนนะ
ไม่ได้
กำลังเป็นสาวเลย
เงียบไม่ได้ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
มึงด่ากูนะ
เฮ้ยเด็กไม่รู้นะ
จัดการที่ตูดเอามาที่ตูดมาที่ตูดหน่อยมาเร็วมา
พี่ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร
ชื่อทารา
สั่งสอนเด็กน้อย
เหรอ พี่ฉันเรียกไม่ถนัดหรอกทารา
จะเรียกอะไร
ให้เรียกอะไร
ที่รัก
จะตีฟันหักเลย เดี๋ยวให้เหล็กหลุด
ทำไมอ่ะ
ตอนแหลแท้ๆตอนแหลแท้ๆเลย
นี่ อะไรพูดอะไร
แม่รู้ได้ไง รู้ได้
โอ้มันเป็นเด็กงอแง
เอางี้
อ๋อ
อย่ามาเสียเวลาเลยนะเพื่อนไปพักผ่อนดีกว่า
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวเช้าต้องเดินทางกันแต่เช้านู่น
จะไปพักที่ไหน
เดี๋ยวให้ไอ้สายยานพาไปพัก
ไปเพื่อนขอบใจมาก
นอนตามสบาย
เออ
ก็เดี๋ยวให้ฉันพาไปเองก็ได้
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
พี่ก็
นี่มองหน้าก็รู้แล้ว สายตามันบอกมันฟ้องว่าคิดอะไรอยู่เป็นพี่น้องกันพี่รู้นะว่าจันแรงคิดอะไรกับไอ้ทาราเนี่ยแต่อย่าคิดเพราะมันเป็นเพื่อนพี่ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะนินทาได้นี่พาผู้ชายมาให้น้องเนี่ย
โอ้โหพี่ก็ปล่อยฉันบ้างแล้วฉันโตเป็นสาวแล้วนะให้ฉันมีผัวบ้างเถอะ
นี่ เดี๋ยวเพิ่ง17 18เดี๋ยวสร้างขโมยกินพอดี
อันนี้แหละต้องรีบมีซะก่อน
อย่าคิดอย่าลิ
พี่อะ
แล้วก็พี่จำนอนนะห้องอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นเดี๋ยวจะตีหน้าเลย
ฝั่งนี้
อย่าเพ่นพ่านแล้วตี 5ไปปลุกด้วย รู้เรื่องนะ
รู้แล้วนะ
อย่าก่อเรื่องนะ
แหมแกไม่ต้องห่วงหรอกแกดูแลให้ โธ่ ทำเป็นห่วงก้างทำไมไม่จะเก็บไม่เอาเองนะ ปะโถเอ้ยแม่เห็นไหมเนี่ย ผู้ชายที่ชื่อทาราเนี่ย ฉันเจอแวบแรกก็ถูกชะตาฉันเลย เดี๋ยววันเนี้ย คืนเนี้ยจะไปลักหลับศรรามซะหน่อย เดี๋ยวเอายาเบื่อหนูให้พี่กินแม่มันจะได้ไม่ตื่น
ตอนนี้เก้าอี้ลดเหลือ50 บาท
ทารา ทารา
ทุกที่นั่งครับเข้ามาใกล้ครับจะได้เห็นตัวตอแหลใกล้ๆเลยครับ
ทารา